ในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมก็เป็นในช่วงของเทศกาลถือศีลกินเจโอ้โหของกินเนี่ยของรับประทานเยอะแยะมากมายนะคะโดยวันนี้ค่ะเราจะมีเมนูขนมที่ชื่อว่าขนมกะลอจี๊
ครับ
โดยกะลอจี๊เนี่ยเป็นหนึ่งในขนมที่หาทานได้ยากนะคะเรียกได้ว่าปัจจุบันเนี่ยในจันทบุรียังมีขายเพียงแค่เจ้าเดียวเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมแล้วเขาก็จะขายปีละครั้งเฉพาะเทศกาลถือศีลกินเจเท่านั้นด้วยนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยลูกค้าที่เป็นแฟนคลับของขนมกะลอจี๊เจ้านี้เนี่ยนะคะให้ความสนใจรอคอยกันเป็นพิเศษเลยนะคะหลังจากที่ห่างหายจากโควิด
ฮะ
-19 ไปนานกว่า 2 ปีค่ะ
ขนมกะลอจี้ขนมโบราณของชาวจีนที่ปัจจุบันหาทานได้ยาก1 ปีมีเพียง1 ครั้งเฉพาะเทศกาลถือศีลกินเจ ที่ทิติพันธ์อนุรารักษ์เลือกสืบทอดจากบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่นมากกว่า 12 ปี โดยขายที่หน้าวัดเขตนาบุญญารามจังหวัดจันทบุรีเท่านั้น และในปีนี้ลูกค้าแวะเวียนมาซื้อตลอดทั้งวันไม่ต่ำกว่าวันละ100 ถึง 150 แผ่น
ขายวันหนึ่งก็ปีหนึ่งก็ประมาณ15 วันเต็มที่ เพราะงานเทศกาลกินเจนี่มี10 วันผมจะมาก่อน 3-4 วัน อาจจะเป็นช่วงเที่ยงก็ช่วงเย็น พอทานข้าวเสร็จก็มาหาอะไรทานกัน ของกินเล่นก็คือเช้าเช้าจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็คือจะช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงเย็นเลิกงานเนี้ยมาเนี่ย ล้อมเลยไม่ทัน ตอนนี้ผมขายเป็นร้านหลักก็ตรงนู้นมีอีกร้านหนึ่งของพี่ชาย อยู่หน้าวัดเขตเหมือนกันทางโน้นอยู่ฝั่งทางโน้น ที่อื่นที่ตังเองก็ไม่มีไม่ใครขาย
ที่เด็ดของขนมกะหล่อจี้คือแป้งตีสดใหม่แบบวันต่อวันให้ผู้บริโภคได้เลือกรับประทาน2แบบ ทั้งแบบกรอบนอกนุ่มในและแบบเหนียวนุ่มโดยใช้ไฟอ่อนในการทอดจนได้สีที่เหลืองน่ารับประทานนำมาคลุกเคล้ากับน้ำตาลงาคั่วและถั่วลิสงป่นให้รสชาติหวานหอมกำลังดีจนได้รับความนิยมในเทศกาลถือศีลกินเจ
คลุกกับน้ำตาลกับงาถั่ว ก็คือรสชาติจะอยู่ตรงนี้คือแป้งนี่ไม่ได้ผสมอะไรฮะก็คือเรานวดธรรมดา ก็คือเรานวดแล้วนวดแล้วนวดแล้วก็ทำให้สุกนั่นเองแล้วก็ เรามาอยู่ที่รสชาติอยู่ตรงนี้คืองาหอมถั่วหอมงากับน้ำตาลละคนหวาน หวานน้อยกับน้อยอยู่ตรงนี้ เท่านั้นเองครับมันจะเป็นที่แป้งครับแป้งกรอบนอกนุ่มใน บางคนก็ชอบกรอบบางคนก็ชอบเหนียวนุ่ม ก็คือว่ามันจะเป็นกรอบตรงเนี้ย แป้งตัวนี้อาจจะเป็นนอกข้างนอกนี่จะกรอบ แต่ข้างในเนี่ยตรงกลางเนี่ยตรงเนี้ยจะนิ่ม ตรงกลางเนี่ยนิ่มเลยเนี่ยนิ่มๆจะเป็นตัวนี้เลย บางคนชอบกินกรอบก็คืออย่างนี้จะเป็นกรอบ จะทอดให้แบน จะกรอบ จะไม่นุ่มในต้องกินกรอบๆอันนี้คือว่าเหนียวนุ่มๆ คือสมัยก่อนเขาจะกินอย่างนี้กัน คือกินอย่างเงี้ยมันจะเป็นกรอบๆนุ่มๆ
กะลอจีการสืบสานตำนานขนมโบราณหาทานยากบนกลิ่นอายของเทศกาลถือศีลกินเจถือศีลกินผักทำทานแก่สัตว์ทั้งปวงด้วยการงดละเว้นจากการกินเนื้อสัตว์ทุกชนิดเป็นเวลา 9 วัน 9 คืน ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน